สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาเก็บแตงนะพี่น้อง เก็บแตงนิดนึง เก็บถั่วเก็บแตงเอาไปวัดนะคะท่านผู้ชมนะ โอ้ยฮ้อนท่านผู้ชม ฮ้อนพี่น้อง ใส่ละแตง เอาคือบ่ได้เอากระตามาหาแดกดากมึง เอาหน่วยใหญ่ๆนี่แหละไป จักหน่วยล่ะ สี่ห้าหน่วย โอ้ย อุ้ย อุ้ย อย่าขาดนะลูก อย่าขาดนะ โอ้ย เดี๋ยวนะว่าใส่ท่านผู้ชม คนอีปึก เดี๋ยวหัวฝรั่งอยู่แล้ว อันนี้มันอยู่สูง หาหน่วยต่ำๆ หน่วยต่ำๆ หมายถึงหน่วยที่เกิดใหม่ๆ นะคะท่านผู้ชม เอ้ย เกิดนานๆ แล้วนะท่านผู้ชมนะ ไปทางพุ้นดีกว่า โอ้ย อากาศร้อนอบอ้าว ผักกะมักเด้อพี่น้อง ผักนี่จะชอบมากเลยพุ้นน่ะ สิบ่เต็มถาดเดี๋ยวจักหน่อยอะ ไปหลายๆ เลย โอ้ สูงขึ้นมานะแม่ โอ้ย ก็ได้ซั่นนะ โอเคพี่น้อง ไปวางกัน เดี๋ยวสิมาเก็บถั่ว <laughs> เอ้ยฮะ โอ้โห ร่วงแล้วท่านผู้ชม ร่วงแล้ว เอ้ย เข้าสวนยังบ่เอากระตานางเอ้ย โอ้ ปึกตายแท้นาง โอ้ย หัวตกขะเมาใส่ อันนี้ ต้นเหง้าผักอีตู่พอดีกับนี่ฉันเลยท่านผู้ชม นี่พี่น้อง พี่น้อง หมากถั่วนี่พี่น้อง เอาไปวัดแล้วก็จะเอาลูกสวยๆ นะพี่น้องนะ โอ้ยท่านผู้ชม ฮ้อน ฮ้อนคักไป ห้ามจ่ม หุบปาก <laughs> หุบปากท่านผู้ชม หุบปาก เราก็จะรีบเด็ดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมันสิเฒ่าแล้ว แป๊บเดียวก็เฒ่านี่ มื้ออื่นมันก็เฒ่าแล้ว โอเค ท่านผู้ชม โอ้ย ได้หลายแล้วพี่น้อง ได้แล้ว หลายแล้ว สิมีแตง มีซุปผักแล้ววะ ไป สิบ่ทันเพิ่น โอ้ย ขับรถก็ไกลเลยท่านผู้ชม เป็นเกือบชั่วโมงหมดเด้อ ไปวัดก็ได้ ผักอันนั้นเฮาเด็ดแล้ว ยอดมะระเฮาเด็ดแล้วท่านผู้ชม